บทที่ 1 ฉบับแก้ไข จอมเวทผู้กลับมาและโลกแห่งพันธสัญญา ปีคศศาลา 2095 เดือนกุมภาพันธ์ สถานที่ ศูนย์วิจัยลับตระกูลโยสึบะ สาขาที่ไม่ปรากฏบนแผนที่ กลิ่น กลิ่นของน้ำยาฆ่าเชื้อ กลิ่นที่สะอาดปลอดโปร่งนี้ มันมักจะทำให้ผมหวนนึกถึง กลิ่นในชาติก่อน จุดจุดจุดกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้ง จุดจุดจุดกลิ่นกำมะถันจากเกตเกตจุดจุดจุดและกลิ่นโอโซนไหม้จากการที่ผมใช้พลังจนเกินขีดจำกัด ผมลืมตาขึ้น เพดานสีขาวปลอดเชื้อ ไม่ใช่ท้องฟ้าสีแดงฉานของดันเจี้ยนแห่งโลก ผมคือโยสึบะเรน โยซุบะเรน อย่างน้อย นั่นคือชื่อของผมในชาตินี้ แต่ในความทรงจำที่ชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน ผมคือคังจีฮุน คังจีฮุน ฮันเตอร์ rank SS จอมเวทแห่งจินตนาการหนึ่งในห้ายอดฝีมือผู้พิชิตเทพมังกรแห่งการทำลายล้าง ผมจำได้ วินาทีสุดท้าย การเสียสละตัวเอง คำพูดของสหายและหัวหน้าปาร์ตี้ของผมผู้หวนคืน อีฮอยอนซู ลียุนซู ในจักรวาลที่ไร้ที่สิ้นสุด โลกที่ความฝันของนายเป็นจริง มันต้องมีอยู่แน่ๆ เขาพูดถูก ผมได้มาเกิดใหม่ ในโลกที่สงบสุข โลกที่อนิเมะเรื่องโปรดของผมพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวท คือความเป็นจริง และผมก็คือความลับสกปรกที่ถูกปกปิดไว้ของโลกนี้ ลูกชายของโยสึบะมายะ โยซุบะมายา ที่ถือกำเนิดขึ้นจากเหตุการณ์เลวร้ายที่โอกินาวา ปิง เสียงสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ดังขึ้น ประตูห้องที่เหมือนกรงขังสีขาวของผมเลื่อนเปิดออก ชายในชุดสูทสีดำ ผู้ดูแลของผมโค้งคำนับอย่างเย็นชา ได้เวลาประเมินผลประจำเดือนครับ คุณเรน ครับเครื่องหมายตัวหนอนครับเครื่องหมายตัวหนอน ผมลุกขึ้นจากเตียง สวมหน้ากากของโยสึบะเรน เด็กหนุ่มขี้เล่น ไม่จริงจัง และไร้ความสามารถ ผมแกล้งทำเป็นโยสึบะที่ล้มเหลวมาตลอด 15 ปี ตระกูลนี้คิดว่าผมเป็นแค่มลทินที่มีพลังเวทไม่เสถียร จุดจุดจุดพวกมันไม่รู้เลย จุดจุดจุดว่าสิ่งที่ไหลเวียนในตัวผมไม่ใช่เวทมนต์ magic แบบที่พวกเขารู้จัก จุดจุดจุดมันคือพลัง power ที่ใช้เขียนทับความเป็นจริง จุดจุดจุดพลังของคังจีฮุนในห้องทดสอบ เริ่มการทดสอบการใช้งาน CAT Casting Assistant Device ผู้ดูแลสั่งการจากหลังกระจกกันกระสุน ผมมองไปที่ CAT รุ่นเก่าที่วางอยู่บนแท่น วงเล็บเปิดจุดจุดจุดของเล่นงุ่มง่าม ในชาติก่อน ผมร่ายเวทที่ทำลายล้างเมืองได้ด้วยความคิด พวกเขาคิดว่าผมต้องใช้เครื่องช่วยร่ายนี่จริงๆเหรือ ผมสวมมัน แกล้งทำเป็นพยายามรวบรวมไซออนชั่น วงเล็บเปิดจุดจุดจุดโอเค จินตนาการว่าฉันทำพลาด ฟุยบอ เกิดประกายไฟเล็กๆที่ปลาย CAT แล้วก็ดับไป เป้าหมายที่อยู่ห่าง 20 เมตร ยังคงนิ่งสนิท การประเมิน ล้มเหลว ผู้ดูแลบันทึกเสียงเรียบ ไม่สามารถสร้างลำดับเวทมนต์ที่สมบูรณ์ได้ เอเครื่องหมายตัวหนอนแย่จัง ผมแกล้งทำเสียงผิดหวัง สงสัยวันนี้ผอมาจะไม่ top form แฮะ น่าเบื่อชะมัด เมื่อไหร่ เนื้อเรื่องมันจะเริ่ม วงเล็บเปิดจุดจุดจุดเมื่อไหร่ ฉันจะได้ไปหาเธอ เปลี่ยนการทดสอบ ผู้ดูแลกดปุ่มสีแดง การทดสอบสถานการณ์ฉุกเฉิน ระดับ 3 แกรกผนังด้านข้างเปิดออกป้อมปืนอัตโนมัติ เลื่อนออกมา แอร์ละมัน ไม่ใช่ ปืนฝึกซ้อม โฮ ดวงตาของผมหรี่ลงอ วงเล็บเปิดจุดจุดจุดนี่มัน กระสุนจริง วงเล็บเปิดจุดจุดจุดพวกโยสึบะกำลังทดสอบขีดจำกัดของฉัน เริ่มการทดสอบ ปัง กระสุนตะกั่วความเร็วสูง พุ่งตรงมาที่หน้าผากของผม ผมไม่ได้ขยับ ผมไม่ได้หอลบอ ผมไม่ได้สวมหน้ากากขี้เล่นอีกต่อไป ดวงตาของโยสึบะเรน ปิดลองอ และดวงตาของคังจีฮุน ก็ลืมขึ้น ช้า ในสายตาของผมกระสุนมันเคลื่อนที่ช้า ช้าเหมือนกับตอนที่กรงเล็บของเทพมังกรฟาดลงมา ผมไม่ได้ใช้เวทมนต์ ผมไม่ได้ร่าย ผมแค่จินตนาการ กระสุนนัดนั้น ดินปืน มันเสื่อมสภาพ แชะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กระสุนที่ควรจะเจาะทะลุกะโหลกผมจุดจุดจุดกลับหมดแรงส่ง จุดจุดจุดมันลออยแล้วก็ตกลงอสู่พื้น แปะ เสียงของมันดังก้องไปทั่วห้องทดสอบที่เงียบกริบ ผมเงยหน้าขึ้น มองไปที่กระจกกันกระสุน ผู้ดูแล ยืนตัวแข็งทื่อ เหงื่อแตกพลั่ก พวกแกกลัวแค่นี้เนี่ยนะ วงเล็บเปิดจุดจุดจุดในโลกเก่า แค่ฉันมองอบอสระดับ A rank ก็ตัวสั่นแล้ว ผมกลับมาสวมหน้ากาก โอ้กระสุนด้านเหรอครับ พวกคุณซ่อมบำรุงอาวุธกันยังไงเนี่ย แย่จังเครื่องหมายตัวหนอน 10 นาทีต่อมา ในห้องพัก ผู้ดูแลคนเดิมกลับมา แต่ครั้งนี้ท่าทีของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่ปิดไม่มิด เขาไม่ได้มองหน้าผมเขาก้มหน้าอ่านคำสั่งจากเทอร์มินอลคำสั่งจากท่านผู้นำตระกูลโยสึบะมายะเสียงของเขาสั่นโยสึบะเรนจะถูกส่งตัวไปเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลายสายเวทมนต์สังกัดมหาวิทยาลัยเวทมนต์แห่งชาติสาขาที่1ในเดือนเมษายนนี้กึกรอยยิ้มที่เล่นบนใบหน้าของผมหยุดค้างอะไรนะโรงเรียนที่1โรงเรียนในอนิเมะเรื่องนั้นวงเล็บเปิดจุดๆโรงเรียนที่ชิบะทัตสึยะจะไปเรียนโรงเรียนที่เธอหัวใจของคังจีฮุนที่ตายด้านมานานจุดๆมันเต้นในที่สุดวงเล็บเปิดจุดๆในที่สุดโชคชะตาก็เริ่มทำงานผมกำหมัดแน่นอีฮอยอนซูสหายของฉันนายพูดถูกวงเล็บเปิดจุดๆโลกที่เธอมีตัวตนอยู่จริงมันมีอยู่จริงๆรับทราบครับผมตอบรับด้วยเสียงที่ร่าเริงที่สุด อาซึสะวงเล็บเปิดจุดๆอัญประกาศเดี่ยวภรรยาของผมวงเล็บเปิดจุดๆในชาตินี้ขอมาจะปกป้องคุณเอง